ก็แพงกันนะคะทุกคนค่ะเมียฝรั่งก็หันเหมากินตัวนี้กันโคลับปินะคะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะหัวเล็กหัวใหญ่ก็แล้วแต่เราที่จะเลือกซื้อเลยนะคะ รสชาติกรอบและก็หวานนะคะ เราจะมาผ่าให้ดูเนื้อในกันนะคะว่าเป็นยังไงอ่ะ อืมตัวนี้ขออนุญาตถือมีดนะคะอืม เนื้อของเขาจะเป็นแบบนี้ เลยนะคะ กรอบหวานนะคะนะคะทานมันเป็นผักได้นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะเขือเทศไปด้วยนะคะลูกใหญ่ อาวุธของเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเครื่องเคียง เสร็จแล้วนะคะจานเดียวอยู่หมัดเลยนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไข่ต้มนะคะแตงดองถั่ว แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ ปลาหมึกนิดนึงอ่ะ ทานด้วยกันค่ะ